การแรกรอบแล้ว
ออกจริงด้วย ออกจริงด้วยเหี้ย
อ่า มันมีของเหลือ
จากนั้น
เอเนจีแล้ว
เอ่อ
มันมีระบบออนเซ็นให้ไงเราฟาร์มที่เจ็ดสิบแต้มปุ๊บเราเริ่มเลย
ขึ้นเกียร์สองคอมังกรกระดูก
แล้วไปฟาร์มสิบสองต่อกลับไปฟาร์มจุดรากเหง้าเรา
หมื่นบวกหมื่นตีเข้าเลย
หมื่นแปดหมื่นแปดบวกหมื่น
เริ่มก่อนท่าเฮียนี่
แล้วก็มีโทเค็นสองใบข้างหลังตีสองหมื่นพอดี
สาม
ปกติไอ้ท่าที่นี่เท่าไหร่หรอกมันของห้าพันแล้วแบบเมื่อกี้พี่กูมีมือกูมีแต่เกียร์สามมาเมื่อกี้ปัญญาอ่อนที่ผ่ายเฮียอะไรเวลสามก่อน
สองใบ
ไม่ไรครับ
กินกินก็ไม่ได้เลย
ก็ถ้ามันก็คือของ
น้องใบ
พูดเล่นๆ
นายก็แล้วแต่
เปี้ยงทิ้งง่าย
ไม่ออก
ว่าจะเลือกแลกอะไรเพราะนายไม่รีบแลก
อยากเปี้ยงทิ้งมากไม่มีอะไรเปี้ยงแล้วพี่
เนี่ยมีพีจีต้องไป
เลยทิ้งไรทิ้งไว้ ฮิวก็ไม่ได้
ความโลภของตัวเองไง
สกิล
ใบนั้นน่ะ
สามใบ
อีตัวนั้นน่ะปาขึ้นไม่งั้นก็ตายอ่ะเท่านั้นหรอก
อันนี้ก็ไม่กดรับอีกเขามีแจกฟรี
ถ้าเราแลกเด็กกันนะ
ผมเล่นผมเล่นเตะเกมไม่ค่อยเป็น
เข้า
ก็แต่ว่ารอบที่แล้วนายไม่ได้แลกของรับของนี่ไงวะ
ครับ
รับแล้วทำไมไม่เห็น
ถ้าถ้าถ้ากูเคยเล่น
สามใบ
ผมเคยเล่น
สามแปด
skin สวยนะ แต่ไม่อยากเปลี่ยนมันยังมันสวยแต่ยังไม่โดนสกรรมนี้
ผ่านเลย
เทียของหมื่น
เรือก็ใช้ได้
รับที่พลัง
ผ่านเลยครับ
เด็กผมน่ารักน่ารักไม่มีอะไร
สิบแปด
สิบแปดสามสาม
คิว
คนไหน
สามสาม
โทเค็นโทเค็น
พี่พี่ให้มา
แถบนี้นายต้องหยุดแล้ว
ช่วยหน่อย
นี่เราต้องหยุดแล้วล่ะ
หมดแล้วพี่โอ้โห
นี่เราต้องพักผ่อนแล้ว
การันตีออกเบรกอื้อหือจะบ้าตายพี่
ตีเลยครับ
ฮะ
ตีเลยครับ
ตีสองเพิ่งตี
เข้า
เฮ้ย
สอง
ตี
ด็อกเองนะเฟ้ย
ที่ฝรั่งข้าง
กี้พลังข้าง
ยี่แปดพลังข้าง
ฉันเห็นยังไง ฉันรู้ฉันเห็น
อ๋อรอพลังนะ
ด็อกเองนะเฟ้ย
จบคน
รอพลังนะนึกว่าอยู่หอปอดแต่เป็นรอ
หมื่นสองหมื่นไอ้เชี่ยซื้อสามหมื่น
สิบฮิเทค
ลูกของมาใส่แทนกันสิ
ไอฮิตติด
ใส่แทนทิบบี้เหรอมาใส่แทนกัน
สิบแปด
เอสตัวเนี้ย
ก็
ปลาหมึกตัวเนี้ย
เอ่อทิปปี้
ไอทิบบี้ใช่ไหม
ถ้าเป็นที่
ไหนอะ
หนึ่ง
ที่พลังผ่าน
ไหนเพอร์โซนากูวะ
เพราะมันจะเป็นทีมโปเกมอน
แล้วมันก็จะไปกินบ้าที่ตีพลังห้าล้านหก
อ่าพอเหยียบแผ่นหน้าใช่ป่ะ
ชาร์จชาร์จพอ
มันจะเหยียบมันจะมีโปรโปเกมอนตัวแปลกมา
ศูนย์ศูนย์ที่อะไรเนี่ย
เราจะเอา
การ์ดเย็นควาย
MC ออก
ใช่มันจะได้โดนคิวออก
เกมหวาน
ไม่ใช่หมาไปอยู่ทีมอื่น
เดี๋ยวได้
ใช่เอาแค่เอาเอ็มซีเกเขาจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยเขาจะเปลี่ยนไปพาร์ทอื่นแล้ว
ใครเรียกของกิน
ไปตีต่อเนื่องแล้ว
ใช่จะไปพาร์ทอื่นแล้วไง
สองหมื่นหนึ่งไม่ลดพลังงานทั้งนั้นแหละ
รู้แล้ว
เก็บด้วยเก็บเก็บเก็บไม่ได้
มาแทนเอ็มซีเยอะ
ใช้เด็กอะไร
ยูแย่แย่
อ่าปูรินลุงปูริน
ด่าให้กิน
ยอมพลังไป
ม่วงนายเยอะใช้บ้างก็ดีนะ
ตี
ก็มันจะแพ้ไป
สองสาม
ไม่มันปลดล็อกตัวละครได้หลายตัวไง
คลิปพลัง
นายจะได้ประหยัดเข้าไปด้วย
ใช่
เนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยนายปลดได้หมดแล้วเนี่ย
คือ
น้องปูรินม่วงอยากปูรินม่วง
อะไรนะตกจอดตกจอดเช็คคิวเช็คคิวโอ้โหเนี่ยด่าให้กิน
ถ้ามันถ้ามันกินเรื่อยอยู่นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เริ่มเริ่มไปได้รับได้ เสร็จเอาใช่ไหมแปดใบเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
ช้า
ปลดล็อกแม่งเลย
ไม่มี
หานี่
ถ้าไม่เข้า
มามังกรอะไร
เทคเมื่อลงจากมือโซนหนึ่ง
เมื่อคุณเล่นออเดอร์อ่ะ
โม่ทิ้งมือหนึ่งกอง
อ่ามันกระโดด
นี่เป็นโมเกสวายก็ได้
ตามมาแล้ว
เกม
มาเริ่มโม่ทิกมูหรือทิกตา
ไอ้ไม่เล่นเลย มันไม่ได้เควสอะไรเลยยังไม่อยากเล่น
ไม่ไหว
ยังไม่เล่นเลยมันเล่นเควสเลยยังไม่อยากเล่นเท่าไหร่
ไฟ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 ไม่ทีสอง
แบบ
ไฟไฟไม่ทีสองไม่อยากเล่นเลย
โทเค็นสอง ไม่มีแรงตีใช่ไหม
ทิกมูลหงายแดมเทคเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง
พี่เกดได้หมด
เฮ้ยเฮ้ยแก๊งโปเกมอนที่ทำให้โทรศัพท์แม่งคนค้างได้
สองหมื่นไป
แมน
สิบแปดวันฮิเทค
อ้าวไม่ใช่ทีมไม่ไม่ใช่นี่กับไฟนอลอ่ะ
สองสาม
ไม่ใช่ไฟนอลอ่ะ
มันก็แม่งก็ค้างไอ้ที่อะไรแม่งก็
ยี่แปดวัน
ได้เข้า
ค้างหมดอะจริง สองได
ข้างนี้
อะไรนะ
สิบ
เดี๋ยวแพทหน้าก็
ได้เข้าได้เข้า
เออว่ะ ไอ้ไอ้
เออ
แวนเข้า
ไอ้นั่นก็ค้างเหมือนกัน
อะไรไม่มีเหมือนกันก็พังเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยแม่งมันมันโทรศัพท์มันกระจอกอะมึงไม่ต้องมาแซว
ขี้พลัง เอาพลังจั่ว
เออ
กูมันนะ
คือตู้นี้ที่น่าจะทำดาวใครอ่ะ
มึง support
สองหมื่น
ให้เลือก
กันครับ
แวน
ของคนข้างล่าง
แต่ แม่งระเบิดเลยสองแสน
มันเป็นตัวเพิ่ม rate มันจะเพิ่ม rate ให้
มาบอกมัน
ไม่ซับก่อนไงซับก่อนค่อยได้โซ่เอ้ยมันอันตี
ตัวนี้เดี๋ยวมึงก็อยากไปแล้วเดี๋ยวมึงอยากไปแล้วไงตัวนี้
อันตีสอง อยู่ทีมอื่น
เออเดี๋ยวมึงจะไปอยู่คนอื่นแล้ว
ก็แล้วแต่
แล้วถ้าผ่านไปแล้ว
อ๋อ
รู้อย่าง
ปิติสุข
ที่ที่สุดตอนเนี้ยน่ะ
ไม่เป็นตัวสามดาวหมดเลยตรงนี้
ถ้าปิติสุขแต่ปิติสุข
เออ นี่เป็นตัวสามดาวหมดเลย
สองสองเยี่ยมเลย
มึงเป็น
ที่สุด
เออ
เยี่ยมเลย
อ๋อไอหอ
การ์ด
เออมันตัวสาม
เยี่ย น่าดูเองเยี่ยแทนเลยเหรอรู้สึกเยี่ยมเลย
ตัวนั่น
สามจุดแปดนี่กลับมาบอดี้ใช่ไหม
มา
แค่นี้โปะมีพระเอกตัวใหม่เป็นตัว
ใช่เขาเอาปัดเป็นธรรมดา
ตี
ไอ้นั่นบอกว่า
ตีไม่เก็บไปเรื่อย
มันเป็นตัวไอ้นั่นแก๊งในทุนแก๊งในทุนแก๊งใหม่
อ่าแม่วัวสามสาม
สามหมื่น
ใช่ไหมเห็นมันเปิดมาเป็นแก๊งในทุนแก๊งใหม่นี่
ยิงเอาแดม
เพิ่ม
สี่สามเอ่อ
ลุ้นไปก็ไม่ได้อะไร
อ่าสี่หมื่นแปด
อืม
รับเลย
ไม่กัด
ฮิวพลังแวน
อยู่แล้ว
ไอ้แก๊งนี้โผล่นะอยู่อยู่คนนี้เหมือนเดิม
เออกูโดนจังหวะนี้
ไอ้แก๊งนั้นน่ะไอ้แก๊งนี้ก็โผล่มาดิ
โชว์โชว์โชว์
ของผมเปิด
ใช่ไหม
200 โลตรงนี้ได้มา 5 ตัว
โผล่มาเป็นตัวแก๊ง
หลุดอ่าซ้ำไปหนึ่งนอกนั้นเป็นตัวใหม่หมดเลย
สามหมื่นสอง ไอศูนย์
เดี๋ยวเวท
สองหมื่นแวน
เพราะผมเลือกเอาชิโรโกะ
เวท ยังไม่ได้ยังไม่ได้เยอะเลย
ก็ตัวพวกเราส่งไม่มีเลยจริง
เทคโลสองสาม
ชิโรโกะธรรมดาไม่มี อ่าชิริโน่ไม่มี
เก้าแวน
พีจี
ก็ตัวมันเป็นเดียวเดียวทั้งแก๊งเลยไง
ที่ได้คอที่แปด
เออ
ที่พลัง
ถึงบอกไงไม่รู้
เออก็ตัวเป็นเดียวเดียวทั้งแก๊งในตัวมันอะ
ยี่สิบสาม
อืม
เรามาดูฮาตาบิกันดีกว่า
สองหมื่นดีกว่า เอ่อ
อยากได้ร่างกันดั้มอะ
สองหมื่นดีกว่า
ไม่รักกันดั้มกับมาอยากได้ร่างกันดั้มอะมันเทีย
ทีเนี้ย
เอาร่างกันดั้มมา เอาเอาร่างพิต้ามาด้วย เอาพิต้ามาด้วย
เออ เอาวิต้าเออเวลามันมามาเกมนี้มันก็ดี
สี่หมื่นสองขี
พังไงให้โทรศัพท์พังอีกแล้ว
อยากได้
สี่หมื่นสองขีขอ
ฮะ
ทำให้โทรศัพท์พังอีกแล้ว
สามหมื่น
เอาร่างกันดั้มมานะฮาราบิฮาราบิร่างใหม่อะเอาร่างกันดั้มนะ
วันฮิต คิวแวนนะครับ
เอ็นไง
ตีตอน
จบ
ฮะ
อาวุธ
มันเป็นระบบใหม่ข้าม patch มา
ร่างกันดั้มเอาขี่หุ่นตู้เลย
เพราะระบบระบบเนี้ยมันจะมาตอน 4.0 ก็คือมาตอน
สองห้า สองแปด สองห้า
เป็นไง
นี้
อ่า แล้วก็
แล้วก็อีกอย่างก็คือไอ้ตัวใบใบละใบใบละใบอ่ะถ้าเรามี
แต่หุ่นเท่นะเว้ย
เพอร์โซนาไลท์
ปุ๊บเราสามารถเปิดศึกได้เลยแบบอย่างเงี้ย
เล่นอาวุธ
เออไม่มีอายุ
คาร์ดบัตจนหนึ่งโซชาร์จ
เปิดเมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้เป็นตู้ถาวร ใช้ระบบสะสม 200 เหมือนกัน เหมือนกับคือ แล้วเขาบอกว่าไอ้ตัวระบบเนี้ยมันจะมา
สองร้อยนี้ได้ได้ตัวใช่ป่ะ
เลือกตัวได้เลย เลือกได้เลย
เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง
มันให้ทั้งหมด 210 โลอะสำหรับผู้เล่นใหม่
เทค
ใช้เอเซเล่เซออฟวีตัวยังได้อยู่เล่นได้อยู่
โซสองยิงหน้าทิ้ง แล้วปัดหนึ่งขีเคาน์เตอร์บัสหนึ่งยิงหลังแวนบวกหมื่นโซชาร์จ
เด็กหนวดเลยไปสองลุงมากิกับลุงหนวด
ห้าแปดสองขี
แต่ยังไงพี่ก็ซ้ำหมดแหละ
อ่าก็มาเป็นเศษไง
ทวินได
ไปต่อไป
คิดที่ข้อทิกเกอร์
โอ้เยอะ
เมื่อกี่ใบ
เออ ไม่ได้ใช้ตัวเดียวแล้ว
ลบนี่หมด
ก็คือรอบนี้พี่ไม่ได้เปิดทีละโลแล้วนี่คือครบสิบโลเปิดได้เลยเขาบอกบอกในอีกแล้ว
อ่าหมื่นเพอสองหมื่นเทคตัวเองสามหมื่นทิกเกอร์สี่หมื่นสี่แปดสองขี
ออโต้บีเรียกออโต้
เขาบอกแล้วว่าคือเป็นระบบใหม่ข้ามแพทมา
อ่าสิบห้าเพอยี่ห้าบวกแปดสามสาม
ข้ามอนาคตมา
ที่เดียว
ทีเดียว
เออ
กี่เพียบเลยโว้ยกูก็ได้อยากได้
เอาบอร์ดโทเก้นบวกคนละห้าพัน
ไม่หรอกของไม่ฟูด้วยแหละ
ไม่ได้ทำของไม่ของไม่ใส่เลย
เพอร์โซนาไลท์จัวหนึ่ง
ฟูแค่นอกนั้นยังสองช่องอยู่
เราสองแต้มไปแรกกี่สกิลแล้วแหละแหวนเขียนแรก
หมดละมั้งเลยโว้
สิบสามสองสามสามแปด
ให้
เอาแหวน
สามสี่สามครับ
เออโซน่า
มือกี่ใบ
มีชื่อตามหนึ่งสอง
สองสี่หกเจ็ดใบ
สองใบบวกห้าพัน
แล้วได้สองร้อยสองร้อยสิบเลย
ฟอนนั่งแต้มใส่อะไม่เล่นไม่ผ่าน
อ่าให้สองร้อยสิบใบใช่
เมื่อกี้แบบ
โอเวอร์ทิกเกอร์
สะสมได้เหมือนเดิมสองร้อยเหมือนกัน
ใช้ทีมหนึ่งเลย
ผลงั้นเล่น
ไม่สองร้อยแล้วพี่พี่พี่เก็บไว้
งั้นเล่นไม่ผ่านแต่ได้สอง
ไม่น่า
แล้ว
ทีม
ไม่รอ
แต่
ไม่ได้
ผมเปิดหมดเลย
อ้าวเพราะไอ้มันตู้ต่อกันหรือเปล่า
ไม่ได้สองทีม
ไม่ คือมันเก็บแต้มได้เข้าไปได้ด้วยมันนี่
เราอยากฟาร์มเด็กสี่ตัวไง
อ๋อเก็บแต้มเก็บแต้มได้ใช่ไหม
ตู้พิเศษเลย ใช่เก็บแต้มได้
อ๋อโอเคมันก็เปิดไปหมดแล้วแหละ
มันเป็นตู้พิเศษคือตู้อาคายตั๋วจะมีแจกแล้วคุณอยากจะโซนต่อยังไงก็ได้
ใช่แล้วฟาร์มเด็กสี่ตัวอันนี้เฮียโอตายไง ถ้าไอ้เฮียเกือบตายเนี่ยพอตายจะผ่านรอบมันก็ก็หมดแล้ว
ว่าไม่รู้จักตู้นี้
เจ็ดใบเนาะ
อืม
นี่แหละพวกไม่เอาแข่ง
นานดิ
ยังไม่รอดแล้วแหละ
ก็เปิดรอบหนึ่งก็ฟาร์มประมาณหกสี่ชั่วโมงอะ
ไม่มีอะไร ก็เห็นมันทำมันทำแล้วตั๋วนี้ใช้ยังไง
ไม่ก็
ก็คือมันเปิดฟาร์ม
สิบสี่
คือเขาบอกแล้วว่าคือไทย
นอนอะ แล้วก็ ห้าหมื่นก็ฟรีสองนะถึงจะผ่าน
คือญี่ปุ่นเกาหลีบอกแล้วให้แข่งไทย
แวน
ได้เหมือนกัน
เรา
ก็ฟรีสองไง
ให้เร็วขึ้น
เออเก้า
ฟรีสองเล่นไม่ได้
ในครึ่งปี
ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ด
ให้ในครึ่งเดือน
เหี้ยดีแล้วกูมาส่งได้
คือแพทผมได้ผมได้รวมระบบให้หมดเลย
ฟรีสองเล่นสองเล่นไม่ได้
นี่เกือบจะเป็นปกติมันแล้วรู้สึกมันได้ง่ายเหลือเกิน
เล่นสองเล่นไม่ตาย
อ่า เห็นว่า rate ปกติเพียงแต่เข้าใจไหมมันมีจำกัดตัว
แต่ว่า
เว็บแรกต้องใช้เฮียก้า
มันได้ง่ายเหลือเกิน
ก็ดีแล้วไง
เฮ้ย
ก็มีอันนี้ได้
สกิล
นั่งเข้าไปไม่ไม่ไม่
มีสิบสองใบ
สามสาม
เขาบอกแล้วอีกหน่อยคือ
สามหมื่น
โลสามแปดถูกเข้า
อีกหน่อยตัว limit อะ
แรกมันตีเลือดให้
แต่เข้า
ตัวหน้าตู้ใหม่อะก็คือพี่เอฟเปิดได้ตัวแรกปุ๊บ
การแรกทั้งเลือดครึ่งหลอด
คีพลัง
มันจะได้เศษเยอะขึ้น
เลือดเต็มแรงถ้าสองเลือดต่ำห้า
มันบอกจะเพิ่มเศษให้
เป็นพิการของเกม
เอาแบบปิ้น
อืม
เออ
ไปครับ
มันได้ครบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใช่
มือพอใช่ไหมสองข้างเนี่ย
แปด
อ๋อเหลือพีจี
แต่แกแอโอเรานี่ถ้าตีหกก็คือป่าจะตาย
สามหมื่น Vanguard
ไม่มีไอ้
เก็บดอกเอา
นั่นใช่ไหม
พิการเฉยๆฟาร์มมือไม่ได้ต้นเกม
ตีหกคือป่าจะตายเลย
ไอ้เหี้ยบบัคคิวโอฟอสองตัวเนี่ยนะ
ไม่มีไม่มีมีมีแค่นี้แหละ
ฟาร์มไม่ได้
มีสองได้กู
มันตีฮิตที่ไหนอะ
มี แค่
มันฮิตมันจั่วทิกเกอร์ขึ้นมา
ตีสองแล้วกูเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงก็ขู่มึงก็ขู่กูอยู่เนี่ย
มีแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือตัว
แค่แปด
เด็กมันทำมาเล่นอย่างนั้น.
เนี้ยมัน